สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาเล่าประวัติของเจษนักแสดงหนุ่มรูปหล่อ เจษมีชื่อจริงว่าเจษพิพัฒน์ ติละพรพัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เจษเป็นนักแสดงสังกัด The One Enterprise เขามีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร นอกจากนี้เจษยังเป็นนักแสดงที่เรียนเก่งมากด้วยนะคะ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ระดับปริญญาโทจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาการเงินประยุกต์ ด้วยเกรดเฉลี่ยถึง สามจุดเก้าหนึ่ง เลยค่ะ เจษยังเคยได้รับรางวัลเป็นสุดยอดหนุ่มป๊อปดาวว้องประจำปี สองพันเก้า ด้วยนะคะ เส้นทางในวงการบันเทิงเกิดจากการที่คุณพจน์อานนท์ได้ชวนเจษเข้ามาแสดงภาพยนตร์ที่กำกับโดยคุณพจน์อานนท์ สองเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องหอแต๋วแตกแหกกระเจิง และแต๋วเตะตีนระเบิด ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ฉายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากนั้นนะคะ เจษก็มีผลงานในวงการบันเทิงมาอย่างต่อเนื่อง โดยผลงานละครโทรทัศน์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องบ่วงรัก คู่กรรม สุดสายป่าน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องเรือนเสน่หา และเจ้าพายุ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องสงครามนางงาม เล่ละตี บัลลังก์เมฆ จัดรักวิวาลวง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องพิศวาส ซึ่งเรื่องพิศวาสนี้นะคะ ทำให้เขาได้รับรางวัลถึง สอง รางวัล ก็คือ Fever Award สองพันสิบหก รางวัลนักแสดงนำชาย สาขาละครโทรทัศน์ Fever และรางวัลพิฆเนศ นักแสดงสมทบชายดีเด่น จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีละครเรื่องชีวิตเพื่อข้าหัวใจเพื่อเธอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ละครเรื่องกาหลมหรทึก วิมานจอเงิน เนตรนาคิน และสงครามนักปั้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องทะเลลิษยา สายลับจับกลิ่น สงครามนักปั้นสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องอุ้มรักเกมลวง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องเล่ลวง และวิมานทราย นอกจากนี้เจษยังแสดงซิทคอมด้วยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องผู้กองเจ้าเสน่ห์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องรักแท้แม่ไม่ปลื้ม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องลูกพี่ลูกน้องภาคสอง นอกจากนี้เจษยังมีผลงานซีรีส์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องเราเกิดในรัชกาลที่เก้า The Series เอ็นคอร์ ร้อยล้านวิวไม่เคย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แสดงซีรีส์ Club Friday The Series ไนน์ รักครั้งหนึ่งที่ไม่ถึงตาย และบางกอกรักสตอรี่ นอกจากนี้เจษยังมีผลงานมิวสิกวิดีโอด้วยค่ะ เพลงมีจริงหรือเปล่าของพินต้า อย่าล้อเล่นของหนุ่มกะลา และล่าสุดก็คือดึงดัน เวอร์ชั่นที่ร้องโดยโอมและตั๊กสิริพรอยู่ยอด ในด้านความรัก ปัจจุบันเจษกำลังคบหาดูใจอยู่กับวิววรรณรสสนธิชัย ถือได้ว่าเจษเป็นนักแสดงที่เก่งและก็มากความสามารถมีผลงานมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน เป็นกำลังใจให้กับเจษในวงการบันเทิงและชีวิตส่วนตัวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ